สวัสดีค่ะ จูค่ะ จุฑามาปรังสุชนนะคะอายุ 15 ปีค่ะ เรียนโรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามวิทยาคมค่ะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ชั้นม.4 ค่ะศิลป์ภาษาจีนค่ะ ค่ะ ปกตินะคะ จูก็ใช้อินเทอร์เน็ตเพราะว่าจูเนี่ยเล่นไฮไฟหรือว่าดูเว็บดูข่าวสารปกติเนี่ยแหละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็กำลังแต่ง Planet ในเว็บกระปุกอยู่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็เข้ามาดูได้เลยค่ะ น่ารักสวยงามเหมือนคนไม่ใช่พูดเล่นหมายถึงว่าเว็บเนี่ยน่ารักมากๆเลย ค่ะในสังคมอินเทอร์เน็ตปัจจุบันนะคะจูก็อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการแชทค่ะ MSN หรือว่าแชทตามเว็บต่างๆเนี่ยนะคะ ก็การแชทเนี่ยก็คือควรจะดูด้วยว่าคนนี้เนี่ยน่าไว้ใจหรือเปล่า หรือว่าการที่เราไม่เคยเจอคนนี้มาก่อน หรือว่าเป็นคนแปลกหน้าก็ไม่ควรจะไปนัดเจอกันหรือว่าทานข้าวอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันจะไม่ปลอดภัยค่ะ สังคมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะคะ ก็ควรระวังนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปไว้ใจใครง่าย ๆ ค่ะ ค่ะ และส่วนในแพนเด็กของจูนี่นะคะ จูก็จะมาอัปเดตทุกวันเลยเกี่ยวกับการที่จูไปเที่ยวหรือว่าไปเรียนไปทำงานที่ไหนเนี่ย ก็จะส่ง MMS และ SMS มาบอกเพื่อนๆกันเลยค่ะ อย่าลืมมาเจียวจ้ากับจูกันนะคะ ค่ะ และตอนนี้มีผลงานอยู่ทางไทยทีวีสีช่อง 3 ค่ะรายการ Strawberry Cheesecake นะคะ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ว่างวันอาทิตย์ก็มาติดตามชมกันได้เพราะว่ารายการของเราเนี่ยมี mission สนุกๆและมีสาระต่างๆ ให้ติดตามชมกันเลยนะคะ อย่าลืมดูกันนะคะ9:15 ถึง 10:15 ค่ะ